โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างนะครับผมเป็นส่วนของ Discord นะครับมาเดี๋ยวเรามา
นุ่มโตแบบโปโปลงหัวมัน
สอนวิธีการสร้าง Discord กันเลยนะครับให้คุณนะครับเข้าไปใน Play Store นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Discord นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดติดตั้งได้นะครับ พอเขาให้คุณนะครับทำการกดติดตั้งแล้วนะครับ คุณก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะให้คุณนะครับใส่อีเมลคือเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับ แล้วก็เป็นส่วนอะไรนี่เราสมัครง่ายมากเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนสมัครอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับพอเรากดสมัครแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราสามารถ ชวนคนอื่นเข้ามาในDiscord เราได้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเข้ามาก็สามารถมาเข้ามาได้นะครับผม สามารถส่งข้อความส่งของขวัญให้ได้นะครับส่งรูปภาพอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือการค้นหานะครับส่วนของพวกที่เราอยากไปเข้า
มื้อนี้ติบีมเอาเงิน
Discord ของใครเราก็ต้องพิมพ์ไปนะครับผม
บีม พหัสหน้าติ ฮะ มื้อวันศุกร์
อันนี้คือ
แม่นบ่
เป็นส่วนของเราที่เราอยากเข้าที่ใครนะครับที่ใครก็คือมันเป็นส่วนของสำหรับ Discord นะครับถ้าเราอยากได้
มันสิเป็นบุญ อืม
Discord พวก คนดังๆนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเอาตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย คล้ายๆแบบตัวนี้เนี่ยลงไปนะครับ
อืม นี่วันพุธติ
แต่อันนี้เป็นของเราไม่ต้องเอาลงไปนะครับผม โอเคนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม
วันที่20วันพฤหัส
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับช่องผมกันด้วยนะครับ
วันที่ 30 วันศุกร์ติ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องราชาฟรีไฟก็ฝากกันด้วยนะครับ